เออ
กาย
<laughs> เอาไหม
กายพูดเอาไหนให้พูดว่าซิงเจียยู่อี่หรืออั่งเปาโตโตไก
อังเปาตัวตัวไก่
เอาใหม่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 
โอเคงั้นมาพูด
take สอง take สอง
หนูยังจะอยู่อีก
<laughs> อ่ะไงตกลงอ่ะ
เอางี้ อ่ะ เกดพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป
ซินเจียยู่อี่
ซินนี้ฮวดใช้
อั่งเปาตัวตัวไก่
อ่า
สวัสดีวันตรุษจีนทุกคนค่ะ
วัน ตรุษจีนจะตรุษจีนแปลว่าอะไรครับผมอะ
ตรุษจีนแปลว่าสวัสดีปีใหม่
เอามา
ของพี่น้องชาวจีนทุกคนนะ
อ๋อ
เอ้ย
คะ
นี่สองคนนี้ถือว่าจีนไหมคะ
จีนจ้า
จีนเหรอคะอาหมวยอาตีเหรอฮะอาหมวยอาตีเหรอ
จีน จีนแท้ๆเลย
อ่า
สำหรับ วันตรุษจีนนะคะ
เขาทำอะไรบ้างคนจีนนะ
หนูเป็นหลานนะหนูเป็นหลานนะ
อ๋อเป็นหลานค่ะโอเคหนูมีอากงอาม่าใช่ไหมฮะ
อ่า สำหรับวันตรุษจีนนะคะก็ต้องบอกเลยว่าคือวันปีใหม่นั่น
อ่า รู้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 ขอตอบขอตอบ
ฮะ
วันตรุษจีนนะคือวันรับแตะเอีย
อ๋อใช่เลยแต่ว่าแม่แอนเสียตังค์แล้วค่ะเพราะว่าทำงานได้แล้วเราก็ต้องเป็นลูกที่ดีใช่เป็นลูกที่ดีแทน
อั่งเปา ใช่ไหม อ๋อ <laughs> หาเงินค่ะอ่า โอเค เออยังไงคะ
ที่จะรับเงินใช่ไหมคะก็ต้องเป็นฝ่ายให้กับคืนพ่อแม่
ทำลายนี่โดยทำลาย
อ๋อ
บ้าง
โอเคค่ะ
ต้องบอกเลยว่าตรุษจีนเนี่ยเป็นวันสำคัญของพี่น้องที่เป็นเชื้อสายจีนทั้งหมดนะคะแต่ว่าปัจจุบันคนไทยก็นิยมไหว้นะคะเพราะว่า
เขาทำอะไรบ้างอืม เออ
คนไทยเนี่ยเชื่อถือโชคลางทุกชาติศาสนาเลย
เออเอาหมดใช่ไหมอ่า
ใช่เอาหมดก็ไม่เป็นไรเรื่องดีๆเราทำไว้ดีไว้
อ่าโอเค
ดีที่สุดนะคะ
อ่า
สำหรับวันตรุษจีนเขาทำอะไรกันบ้าง
ทำอะไรกันบ้างเด็ก
เด็กๆรู้ไหมคะวันตรุษจีน
เล่นกัน
ๆเล่นกัน
รับอั่งเปา
<laughs> รับอั่งเปาอ่ะเด็กๆรู้แค่นี้สองอัน
ไม่ใช่จริงๆตรุษจีนเราต้องตื่นเช้ามาเนี่ย
อืม เออ
ไหว้เจ้าไหว้ฟ้าดินไหว้ทุกสิ่งอย่างอะไรอย่างงี้ค่ะเพื่อขอพรรับพรให้ปีใหม่
อ๋อ
ที่เราจะดำเนินต่อไปเนี่ยเจริญรุ่งเรือง
อ่ะแล้วตรุษจีนปีนี้เป็นปีอะไรนะคะ
ปีระกาหรือปีไก่ค่ะ
อ๋อปีไก่กระตากกระตากเหรอคะเออ
เพื่อนๆน้องๆใครเกิดปีอะไรบ้างคะบอกแม่แอน
เออเม้นบอกหน่อยค่ะ
หนูเกิดปีกระต่าย
หน่อย
กายเกิดปีอะไรกระต่ายอ่ะอ๋อ
กระต่าย
ต่ายเก๊ละคะ
เกสล่ะเกส
หนู
หนู
แม่แอนเกิดปีระกาเหมือนกันเพราะฉะนั้นปีนี้แม่แอนอายุ36แล้วแก่จังเลย
อ๋อ อ๋อราคาปีไก่อืม อ๋อโอเค
แล้วพ่ออินล่ะ
พ่ออินเหรอ
ปีหมา
เออปีหมา
ใช่ไหม
เป็นอะไรที่ฉลาดไงแสนรู้
หรอหมาบ๊อกบ๊อก
<laughs> โอ้อ๋ออะไรไงฮะอ่ะ
นอกจากเราตรุษจีนเราจะไหว้เจ้ากันในบ้านแล้วนะคะเขาก็จะมีความเชื่อว่า
อืม
วันเขาจะมีวันจ่ายวันไหว้แล้วก็วันถือวันถือเนี่ยก็คือห้ามทำงาน
อ๋อ
นะคะเพราะว่าถ้าเราทำงานปุ๊บเนี่ยหรือทำงานหนักเนี่ยทั้งปีเราก็จะทำงานหนักทั้งปีเลยอะไรอย่างงี้
เออห้ามอะไรบ้างวันถือเนี่ย
ห้ามทำงานค่ะ
ห้ามทำงาน
ห้ามกวาดถูบ้าน
ห้ามตรวจถูบ้าน
เพราะว่าเราจะถือว่าปัดเป่าสิ่งดีๆออกจากชีวิตเราอะไรอย่างนี้เราก็ต้องปล่อยให้บ้านรกๆไว้อย่างนั้น
อ๋อ แสดงว่าวันนั้น บ้านจะรกมากเลยใช่ไหมสกปรกด้วย
<laughs> ไม่ใช่แค่ไม้กวาดอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ใช่ก็แค่วันเดียว
อ๋อโอเค ห้ามอะไรอีก
ห้าม
สระผมไหม
เออ
เออห้ามสระผมด้วยใช่ไหม
ด้วยห้ามสระผมห้ามตัดผมอะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนห้ามตัด
อ่า ห้ามด่ากันเออ
ใช่ห้ามพูดคำหยาบห้ามพูดใช่ค่ะ
ห้ามทวงหนี้ เออ
สำคัญเลยเราจะต้องก่อนจะถึงวันตรุษจีนนะเราจะต้องทวงหนี้ลูกค้าให้หมดเธอเก็บเงินมาฉันถืออะไรเงี้ยเป็นเลิกที่ดีมากเลยในการแบบทวงเงินลูกค้าเพราะเขาเห็นเราหน้าจีนอย่างเงี้ยเขาจะรีบจ่ายเงินเลย
เออ อ๋อ อ๋อ เอาเหรอ เออ
ใช่หรือเปล่า
ไม่เขาก็ดึงยันถึงตรุษจีนเพราะว่าจะไม่สามารถทวงเขาได้แล้ว
จะไม่จ่ายแล้วแล้วก็กลายเป็นหนี้ศูนย์ไปเลยอะไรเงี้ย
เออ อ่ะโอเค
อ่ะได้ยังมีอีกนะคะความเชื่อของคนจีนเนี่ยปกติเขาจะมีการไปไหว้เจ้าข้างนอกมีการสะเดาะเคราะห์ขอพรเทพเจ้าทั้งหลายแหล่หลายองค์มากเลยอะไรเงี้ยค่ะก็แล้วแต่ความเชื่อกัน
อืม
เจ๊อย่า
แต่ละคนแล้วก็มีแบบไปไหว้หลายที่มากๆเลยเด็กๆทะเลาะกันแล้ว
อืมเด็กๆช่วยสนใจคลิปหน่อยฮะเออเล่นกันเองแล้วอ่ะ
อ่ะ เบื้องต้น เบื้องต้นก็จะมีเท่านี้นะคะใช
โอเคค่ะ
่
อ่าอ่ะ
แล้วก็จบขั้นตอนสุดท้ายนะเราก็จะมีวันเที่ยวใช่ไหมคะเราก็สามารถออกไปเที่ยวเลย
วันถือวันเที่ยวนี่เหมือนกันไหม
ใช่
อ่าวันเดียวกันใช่ไหม
ก็คือห้ามถือห้ามทำงานห้ามตัดผมตัดเล็บห้ามกวาดถูบ้าน
วันถือนี่คือต้อง
ต้องไปเที่ยวทำตัวให้สบายๆเราก็จะสบายตลอดปีตลอดชาติเลย
เอาแล้วถ้าใครไม่มีของทำไงอ่ะ
ถือไม่มีของอ๋อถือของเงี้ยเหรอไม่ใช่แล้วค่ะโอ้งงเลยค่ะ
เออ เอาไม่ใช่วันถือนั่นเหรอ อ่า
อ่ะ
ก็ขอให้วันตรุษจีนปีนี้เพื่อนๆสุขภาพแข็งดีแข็งแรง
เฮงเฮงรวยรวยรับทรัพย์ ใช่
แล้วก็เรียนเป็นไง เรียนเป็นไง
ดีดีเรียนไม่ต้องเรียน
หาเรียน เอ้าเฮ้ยเป็นไงอ่ะเรียนยังไงครับกาย
สำหรับใครที่เป็นเด็กน้อยนะคะก็ขออวยพรในเรื่องการเรียนและกันขอให้ปีนี้เนี่ยประสบความสำเร็จในด้านการเรียนเรียนหนังสือเก่งๆคุณครูไม่ตีไม่ดุเกรดทะลุทะลวงเลยค่ะ
เรียนอ่า เออ โอเค อ่ะ
ส่วนสำหรับแม่แฟนคลับแม่ๆนะคะก็ขอให้ปีนี้สวยวันสวยคืนลูกไม่ดื้อไม่ซนสามีอยู่ในโอวาทนะคะ
อ่านี่สำคัญอ่าอ่า
ใช่ค่ะตบหัวลูบหลังลูกไก่ในกำมืออะไรอย่างเงี้ยเลย
อ๋อโอเคโอเคลูกมือในกำไก่
แล้วก็ทำมาค่ะ <laughs> ทำมาค้าขึ้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
โอเคส่วนใครไปไหนวันตรุษจีนนะ หรือว่าที่บ้านทำอะไรนะ
เม้นมาบอก
ก็เม้นบอกกันด้วยนะเดี๋ยวรออ่านนะคะ
เม้นมาบอกกันด้วยนะคะใช่ส่วนแม่แอนเนี่ยเดี๋ยวเราวันถือเราจะไปเที่ยวภูเก็ตกันค่ะ
อ่ะ โอเคค่ะอ้าวสำหรับวันนี้ bye bye กันดีกว่าค่ะ bye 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 bye
บ๊ายบาย
bye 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 bye.
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย